ครับผมวันนี้นายทิดเธียรนะครับผม มานำเสนอเกี่ยวกับ วุ้น มะพร้าวกะทิสดนะครับผม นะฮะอันนี้เป็นสินค้าของ ร้าน Ton Kram CaFe นะครับผม นะฮะ Ton Kram CaFe นะครับผมนะฮะโลโก้นี้เลยนะฮะ ครับผม ครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อที่ นายทิเทียนได้นะครับผม เบอร์ 090-565-4779 นะฮะ 090-565-4779 นะครับผม นะฮะกินแบบจุใจนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ ขนมและสินค้าของนายทิเทียนนะฮะก็ มีหลายชนิดนะครับผม นะฮะมีน้ำข้าวโพดมีคุกกี้บราวนี่นะฮะ ครับผมแล้วก็พวกขนมชั้นนะฮะ ครับผม มีหลายอย่างนะครับผม นะฮะ ยังไงฝาก ไว้กับ เพื่อนๆด้วยนะครับผมนะฮะของนายทิเทียนนะครับผมนะฮะ ครับผมราคาไม่แพงนะครับผม 15-20 บาท นี่นะครับ เย้ ครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ แต่อันนี้ที่ทำมามันจะเป็นหน้ามะพร้าวนะครับผม เป็นหน้ามะพร้าวก็อีกหน่อยก็เป็นแบบ ชนิดเป็นแบบเป็นชิ้นก็มีนะครับเป็นชิ้นเล็กเดี๋ยวกำลังทำออกมาอยู่นะครับเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนดูอันนี้ชิมให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เย้ใครสนใจก็ แจ้งนายทิเทียนได้นะครับผม ครับผม กิน ตอน ยามว่างๆในออฟฟิศหรือว่า ทานหลังรับประทานอาหารก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ โย่ เห็นไหมครับเพื่อนๆเย้ เห็นไหม โว้ นะครับ นี่ สวยเลย อีกหน่อยสินค้ามีอะไรออกมาเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวนายทิเทียนแจ้งนะครับผมเพื่อนๆนะส่วนอันนี้ก็จัดกันไปก่อนเลย นะครับผมใครสนใจติดต่อนายทิเทียนได้ที่เบอร์ 090-565-4779 นะฮะร้าน Ton Kram CaFe ครับผม วุ้นมะพร้าวกะทิสดนะครับผม นี่ เดี๋ยวเทียนลองเฉาะ กินให้ดูเลยครับนี่เหมือนเรากินมะพร้าวเลย <laughs> ว้าว โอ้น้ำลายไหลเลย น้ำลายไหลกันเลยเพื่อนๆไอ้เย่ ครับผมโอเค เนี่ยนะครับ เห็นไหม ถ้าเป็นคำๆมันก็ตกประมาณคำแบบนี้นะ เนี่ย โอเคครับ โอเคครับ ยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผม นะครับโลโก้ผม ร้าน Ton Kram CaFe นะฮะยังไง ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะฮะ อุดหนุนคนไทยครับผม ขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆอร่อย